มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปทีนี้ครับ ประเด็นร้อนที่2นี้ก็จะเล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องของชาวบ้านจริงๆเลยนะครับ ช่วงนี้ถ้าเผื่อใครที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้วัวควายหาได้ยากราคาก็สูงขึ้นแล้วก็จะมีพวกขโมยควายพวกนี้เก่งมากนะครับสามารถขโมยแล้วก็พาเดินลัดทุ่งนาได้นะครับจำรอยได้แล้วก็ไปขึ้นรถ6ล้อ10ล้อครับขนไปเลยครับ แล้วก็ปรากฏว่ามีการแจ้งจับกันพอแจ้งจับแล้ว ติดคุกไป8เดือน ออกมาบอกว่าเป็นการจับแพะชนเป็นการจับแพะเหมือนกันครับเนื่องจากว่าตำรวจนี่ไปเชื่อหมอดูนะครับไปเชื่อหมอดู ไปเชื่อร่างทรงอะไรประมาณนี้ครับจะมีการฟ้องร้องกลับนะครับแต่ว่าตอนนี้เกิดคดีโอละพ่อครับ นั่นคือมี ผู้เสียหายรายที่3ครับยืนยันว่า2ผัวเมียที่อ้างว่าเป็นแพะนี่คือโจรตัวจริงครับไม่ได้เป็นแพะแต่ประการใดครับเพราะว่าเคยมาขโมย ควายของตัวเองแล้วครับ นี่เป็นเรื่องที่น่าจับตาครับว่าเราจะเชื่อใครทีนี้ครับแต่ว่าเผื่อผมดูจากทางด้าน ข่าวแล้วนะครับดูเหมือนว่าคนที่มาร้อง บุคคลที่3ที่ว่านี้ครับดูแล้วน่าเชื่อถือเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ ถ้าเผื่อดูจากรูปนะครับ ตามรูปนี้คือในกรอบนั้นคือสามีภรรยาที่อ้างว่าเป็นแพะโดนจับไปติดคุก8เดือนครับ โดยตำรวจจับไปเพราะว่าเชื่อว่าเป็น หมอดูบอกว่าบุคลิกลักษณะจะเป็นคนอย่างนี้นะครับตัวเองเป็นแพะแต่ว่าคนที่สวมเสื้อสีชมพูนี่ครับยืนยันว่า2คนนี้คือเป็นโจรจริงครับ นะครับและเคยมาขโมยควายของตัวเองด้วยครับ นะฮะเราไปดูกันนะฮะจากทางด้าน จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นความคืบหน้านะครับเป็นความคืบหน้าของ กรณีที่นายบุญเลี้ยงมงคลกูลอายุ67ปีและก็นางสมมาตรคามวาสีครับอายุ45ปี สองสามีภรรยาชาวตำบลเมืองยางอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็ตามกรอบรูปนี้นะครับ มีอาชีพรับซื้อขายวัวควายออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับหลังจากที่ถูกนายกำจัดนวชาติอายุ75ปีคนในหมู่บ้านเดียวกันแจ้ง ความกล่าวหาว่าเป็นคนลักขโมยควาย3ตัวเพียงเพราะเชื่อหมอดูทักว่ามีลักษณะรูปร่างเหมือนคนร้ายครับจนถูกเจ้าที่ตำรวจนำหมายจับมาทำการจับกุมตัวและก็ติดคุกอยู่ในเรือนจำนานกว่า8เดือนแต่ว่าสุดท้ายศาลพิพากษายกฟ้องเนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอครับ ล่าสุดนี้สอกเขาอลเวงอีกครับ เนื่องจากว่ามีผู้เสียหายรายที่3ครับ ได้มาแจ้งความกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ครับเมื่อปี 2560 โดยแจ้งความว่านะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2562 นี่ครับ ควายของตัวเองนี้ถูกลักขโมยไปแล้วก็ยืนยันว่าคนที่ขโมยไปนี้ไม่ใช่ใครอื่นไกลละคุณตำรวจนะครับก็ไอคนที่บอกว่าตัวเองเป็นแพะนั่นแหละครับคือนายบุญเลี้ยงนะครับนายบุญเลี้ยงกับเมียนั่นแหละครับ เป็นคนลักขโมยควายและไม่เชื่อว่าเป็นแพะตามที่เป็นข่าวดูหน้านี่เป็นแพะไม่ได้เด็ดขาดเลยเป็นคนขโมยควายแน่นอนเหมือนกันครับนี่ทางด้านเหยื่อเขาว่านะครับ ที่คนที่ออกมาแจ้งความรายนี้ครับก็คือนางสำราญเรืองรำครับเป็นชาวบ้านไทยพัฒนาตำบลเสม็ด อันนี้เสม็ดนี่ไม่ใช่ว่าเสม็ดที่ระยองนะอันนี้เสม็ดอยู่ที่บุรีรัมย์ที่ระยองนี่ว่าไปเสม็ดเสร็จทุกรายนี่ครับ <laughs> นะครับอันนี้ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับได้ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อวันที่2มีนาคม2563นะครับเวลาประมาณ5ทุ่มครับ นี่เล่าย้อนให้ผู้สื่อข่าวฟังนะ วันที่2มีนาคมประมาณ5ทุ่ม ได้มีคนร้ายนี่เข้ามาตัดรั้วลวดหนามครับที่ทำเป็นคอกกระบืออยู่ที่ข้างบ้าน แล้วก็ขโมยกระบือก็คือควายนะครับ เพศผู้สีดำอายุประมาณ3ปีจำนวน2ตัวแล้วก็ควายเมียครับตัวเมียครับสีดำอายุ3ปีรวมแล้วก็เป็น3ตัวครับ ออกไปจากคอกแล้วก็เดินลัดเลาะไปตามทุ่งนาครับ ซึ่งตอนนั้นตัวเองก็ให้มองเห็นเป็นเงาตะคุ่ม ตะคุ่ม ตะคุ่มแต่ไม่กล้าวิ่งตามไปเพราะว่าอยู่บ้านคนเดียวสามีไปเยี่ยมลูกอยู่ต่างจังหวัดครับโอ้แสดงว่าคนร้ายรู้ตัวว่าอยู่คนเดียวนะครับอยู่คนเดียวโดดโดดไม่โศกไม่เศร้าไม่เรียกไม่ร้องไม่รบกวนใครนี่ครับเนี่ยสามีไปหาลูกที่ต่างจังหวัดครับ จากนั้นตัวเองก็เลยไปยืมโทรศัพท์มือถือนะครับของเพื่อนบ้านแล้วก็โทรศัพท์เข้าเบอร์มือถือของนายบุญเลี้ยงเพราะเชื่อว่าคนที่มาขโมยควายนี่น่าจะเป็นนายบุญเลี้ยงครับเนื่องจากว่าในปีพ.ศ. 2561 นี่ก่อนที่ควายจะหายนี่ครับนายบุญเลี้ยงนี่เคยมาขอซื้อควายเคยมาขอซื้อวัวกับตนเองที่บ้านครับ หลังจากนั้นก็มาตีสนิทนะฮะแต่ว่าคิดไม่ซื่อครับตีสนิทครับ แล้วก็โทรมาหลายครั้งลักษณะเหมือนกับสอบถามความเคลื่อนไหวของตนเองครับ ซึ่งตอนที่โทรศัพท์ไปก็มีการกดรับสายนะแต่ไม่มีคนพูดครับแต่ตัวเองนี่ได้ยินเสียงครับเหมือนเสียงไล่ต้อนควายขึ้นรถครับ นะครับ ไล่ควายขึ้นรถครับเสียงเป็นอย่างนั้นแต่ไม่มีคนพูดครับ จากนั้นวันที่3มีนาคมก็ได้ตนเองก็มาแจ้งความกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ครับและก็ได้ช่วยกันสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายที่มาขโมยควายนี้มาดำเนินคดีและก็พยายามโทรศัพท์ไปสอบถามพ่อค้าที่รับซื้อควายให้ช่วยดูหน่อยว่ามีคนเอาควายของตนที่ถูกขโมยนะครับไปขายตามตลาดนัดหรือไม่ครับ จนกระทั่งมีพ่อค้าวัวควายคนหนึ่งบอกว่าเห็นนายบุญเลี้ยงและก็เมียนะครับขับรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาวครับหมายเลขทะเบียนบม5654บุรีรัมย์ครับ บรรทุกกระบือเพศผู้สีดำ2ตัวและก็เพศเมีย1ตัวซึ่งตรงกับควายของตัวเองที่ถูกขโมยไปครับไปขายที่ตลาดนัดโคกระบือที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ยิ่งทำให้ตัวนี้มั่นใจเลยว่านายบุญเลี้ยงครับอย่างแน่นอนครับควายทั้ง3ตัวที่ถูก ขายต่อไปครับ ไปเรียบร้อยแล้วตนเองจึงไม่สามารถที่จะเอาควายคืนได้ครับ จนกระทั่งมาทราบว่านายบุญเลี้ยงและก็ภรรยานี้ถูกแจ้งความใน2ท้องที่แต่คดีที่สถานีตำรวจภูธรชำนินี่ศาลตัดสินยกฟ้องครับ หลังออกจากเรือนจำนายบุญเลี้ยงและก็ภรรยาได้ไปหาตำรวจบอกว่าขอเคลียร์จ่ายเงินให้ 100,000 บาทเพื่อจบคดีแต่เห็นเงียบหายไปโอ้ ขณะที่ทางด้านพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ครับกำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสรุปสำนวนคดีส่งให้แก่พนักงานอัยการจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อพิจารณาสั่งฟ้องภายในสัปดาห์หน้านี้ครับและก็เชื่อว่าพยานหลักฐานเพียงพอดำเนินการเอาผิดกับผู้ต้องหา2รายนี้ได้ครับ และก็ก่อนหน้านี้ครับทางด้านพันตำรวจเอกสมชัยโสพลปัญญาพรนะครับผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ครับเปิดเผยบอกว่านายบุญเลี้ยงนะครับ มงคลกูลอายุ67ปีและก็นางสมมาตรคำวาสีอายุ15ปีสองสามีภรรยา นอกจากจะเป็นผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีขโมยควาย นายกำจัดนวชาติอายุ75ปีคนในหมู่บ้านเดียวกันแต่ศาลยกฟ้อง โจทก์ออกมาร้องขอความเป็นธรรมในครั้งนี้แล้วผู้ต้องหาทั้งสองคนยังถูกดำเนินคดีในฐานความผิดเดียวกันอีก2ท้องที่คือที่สถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์และก็ สถานีตำรวจภูธรหนองสองห้องจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะฮะไปดูทางด้านผู้ที่เข้ามาร้อง นะฮะ ร้องทุกข์เป็นบุคคลที่3ครับเป็นรายที่3แล้วครับว่า2คนนี้นี่ฮะนี่คนนี้ฮะ คนนี้ก็คือนางสำราญนะฮะเดี๋ยวให้ดูครับนางสำราญเรืองรำครับ นี่ฮะคนนี้คือนางสำราญเรืองรำนะครับ คนนี้ฮะถูกขโมยควายไป3ตัวเป็นตัวผู้2ตัวเมีย1ครับ และก็จำได้เลยว่าคนนี้เคยมาติดต่อขอซื้อนะครับกับตัวเองนะครับ และก็ทำทีโทรมาสอบถามใครก็ว่าดูความเคลื่อนไหวของตนเองแล้วก็มาขโมยไปเมื่อประมาณ5ทุ่มนะครับ นะฮะ โดยมีการตัดลวดหนามนะครับไปดูนะฮะลวดหนามมีการตัดลวดหนามแล้วก็เข้ามาขโมยควายจูงวัวลัดทุ่งนาไปครับ และตัวเองก็โทรสอบถามและไม่ตอบรับครับแต่นะฮะมีเสียงต้อนวัวควายครับนี่ นางสำราญนะครับเรืองรุ่ม เรืองรำนะฮะนี่ ก็ยืนยันแล้วฮะยืนยันว่าเป็นตัวจริงไม่ใช่แพะแต่ประการใดครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของสองสามีภรรยาครับ ที่อ้างว่าเป็นแพะนะครับถูกจับกลุ่มนะครับ ท่านผู้ฟังก็คงจะต้องแยกแยะเองว่าจะเชื่อนางสำราญเรืองรำหรือว่าจะเชื่อสองสามีภรรยานี้ครับที่อ้างว่าเป็นแพะถูกจับกลุ่มเพราะว่าตำรวจเชื่อหมอดูว่างั้นครับ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้ครับไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์นะครับเจริญทรัพย์เขาเองก็มีโครงการพิเศษเกิดขึ้นด้วยกัน3โครงการนะครับ ผมขอเชียร์โครงการที่3นะฮะโครงการที่3นี้สวยงามมากโครงการที่3กับโครงการที่2นี้จะเหมือนกันนะฮะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำเหมือนกันโดยโครงการที่3นี้จะ พื้นที่ใช้สอยจะกว้างมากครับ174ตารางเมตรครับและก็จะก่อสร้างทั้งหมด11หลังด้วยกันนะครับ เป็นบ้านหลังคาทรงปั้นหยา ถามว่าเหมาะกับใครก็คือเหมาะกับคนที่ ต้องการมีบ้านหลังแรกครับอาจจะแยกมาจากพ่อแม่ หรือว่าปู่ย่าตายายนะครับมาอาศัยอยู่เรียกว่า เหมือนกับเปิดเรือนใหม่ในพูดง่ายครับ เพราะว่า3ห้องนอนนี่เหลือเฟือเลยนะครับ1ห้องก็พ่อแม่นะฮะอีก1ห้องลูกชายอีก1ห้องลูกสาวแบบนี้ครับแล้วก็มีห้องนั่งเล่นมีห้องครัวมีห้องน้ำ2ห้องด้วยกันมีที่จอดรถใน2คันเลยครับพ่อคันแม่คันครับแล้วก็ออกแบบได้สวยงามด้วยครับพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมาก174ตารางเมตรครับ สวยจริงๆนะครับ โครงการนี้อยู่ข้างโรงแรม A+ ครับซอยโลตัสครับ แล้วก็โครงการนี้ก่อสร้างทั้งหมด11หลังด้วยกัน ส่วนโครงการที่2ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเหมือนกันเลยครับแต่ว่าพื้นที่ใช้สอย น้อยกว่าครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกันเหลืองครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกันเหลืองนะครับถ้าเผื่อใครสนใจท่านสามารถติดต่อสอบถามหาคุณสุนันท์ได้นะครับ 0856321118 0856321118 กับคุณสุนันท์ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถก็ไปทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power นะครับแรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันตอนนี้เขามีการปรับปรุงโฉมใหม่เป็น All New Isuzu D-Max ครับ นั่นคือ 1 คือเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับ 3.0 นี่ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 Gen 2 ก็คือ Generation ที่ 2 Generation ที่ 2 ครับ <coughs> ให้แรงม้าครับ 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตร <coughs> นี่คือตัวเครื่องยนต์แล้วก็มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้เลือกด้วย ส่วนโฉมภายนอกโฉมหน้าใหม่ครับ กระจังหน้าใหญ่ขึ้นสไตล์อเมริกันหล่อล่ำล้ำยุคครับหล่อดูดีที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาครับ ข้างนอกว่าหล่อนะครับ ข้างในครับ ปรับปรุงโฉมใหม่ครับ ห้องโดยสารกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นครับ กว้างขวางมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้วัสดุตกแต่งภายในอย่างดีครับ interior ภายในดูดีมากครับ ดูแล้วเหมือนรถ SUV ชั้นดี ดูแล้วเหมือนรถเก๋งซีดานมากกว่าที่จะเป็นรถกระบะ แต่ทั้งหมดนี้คือ All New Isuzu D-Max ทั้งเครื่องยนต์ 1.9 และก็ 3.0 นะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับ เลือกทดสอบได้ที่ อีซูซุตังปักภาคอีสานสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ หลังจากที่ซื้อรถแล้วแน่นอนเขาก็ให้ล้อแม็กมาให้ยางรถยนต์มาแต่ก็ยังไม่เจ็บใจครับอยากได้ล้อแม็กรมดำอยากได้ยางแก้มเตี้ยสไตล์สปอร์ตนะครับไปนี่ครับถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าครับเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยแหละครับและก็รวมทั้งตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยนะครับทั้งที่รมดำและก็ไม่รมดำหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อท่านสามารถเลือกได้ครับไม่พอนะครับยังเป็นตัวแทนจำหน่ายยางทางด้านน้ำประกันยังเป็นตัวแทนจำหน่ายในส่วนของทางด้านโช้คอัพแบตเตอรี่นะครับหรือว่าจะเป็นพวกน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับหรือว่าเติมสารไนโตรเจนไปเลยนะครับทางด้านถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาคุณกัญญาเองก็ย้ำมาบอกว่าเราจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับนี่คือความมั่นใจที่คุณจะได้รับจากทางด้านถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับ